สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันอังคารที่ 12 นะครับ ก็ฝากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเนาะใครเดินทางกับภูมิลำเนาขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ฮั่งเส็งเมื่อวานเด่นมาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ มาทั้งเช้าทั้งบ่าย ก็ ลูดขาลูดมาแต่ยังเจาะไม่มาครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ยังเจาะไม่แม่นครับ เจาะสู้เมื่อวานคิดว่า 10 แต้มบนล่างก็ไม่มาต้องขออภัยแต่บ่ายผมให้เน้นให้ที่รูดศูนย์นะครับรูดศูนย์ก็ศูนย์มาเช้ารูด3บ่ายรูดศูนย์ก็เช้านี้ขอเจาะแล้วกันเนาะแต่จะมาหรือไม่มาไม่ทราบได้ครับ 11โมงตรงรู้ครับ5โมงเช้าครับ ใครชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับกดติดตามเลยครับมีโฆษณาดูให้ด้วยครับฮั่งเส็งเปิดที่บวกนะครับ918 88ครับประหยัดตัวเลขมากครับ มี18 918ใครจะลองไปวินเอาลองไปวินดูเนาะ <laughs> ส่วนตัวผมเช้านี้ผมชอบ6ครับผมชอบ6เนาะขาลูกขาวิ่งจัด6ครับขาลูกขาวิ่งจัด6เดี๋ยวผมขอดูแป๊บผมไปเจาะไว้ไหนเจอแล้ว ขาลูกขาวิ่งจัด6นะครับ1686 36 66 96ครับ36 66 96นี่ถ้ามามันจะมาคู่กันนะครับถ้ามาจะมาคู่กัน ก็เลยเขียนอย่างนี้นะครับร้อยร้อยร้อยอ๋อเอาแถม19 19เป็น1หางครับ คู่ที่เล็งไว้ก็คืออีกคู่นึงที่เล็งไว้ก็คือ19เอ้ย9161ใช่9161ร้อยมัด9ครับร้อยมัด9 916 986 936 966 996 919 911ครับ เนาะฮั่งเส็งเช้าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองคิดสักครู่ว่าจะวางไต้หวันหรือเปล่าเมื่อวานเจ็บใจไต้หวันชุดเน้นไปค้างอ่ะ <laughs> ใครสังเกตดูเมื่อวาน <laughs> เจ็บใจก็เจ็บใจเลยดีดมาไป100หรือ8เสียดายครับไต้หวันไม่รู้จะลงหรือเปล่านะแต่ไงถ้าลงเดี๋ยวก็เจอกันแล้วกันครับประมาณนี้ก็สำหรับฮั่งเส็งภาคเช้าครับสวัสดีครับผม